คนสุดท้ายนะครับเด็กหญิงพิมพ์ชนกเมืองศรีอายุ 9 ปีเรียนอยู่ชั้นป .3 โรงเรียนบ้านไร่ใหม่พัฒนาชะอำเพชรบุรีเธอมีน้องสาวฝาแฝดด้วยนะครับข้อมูลของน้องที่ถูกส่งมานักเรียนอาศัยอยู่กับพ่อเพียงลำพังอายุ 60 ปีฟังไม่ผิดนะครับพ่อของน้องอายุ 60 ปีน้องอายุ 9 ขวบพ่อกับแม่แยกทางกันโดยแม่ไปมีครอบครัวใหม่มีพี่น้องกัน2คนน้องสาวเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป .1 ปัจจุบันพ่อตกงานจากโควิดนะครับไม่มีงานทำไม่มีรายได้จากช่องทางใดเลยหากทางโรงเรียนมีอาหารกลางวันเหลือจะแบ่งให้ไปทานในมื้อเย็นซึ่งตอนนี้นักเรียนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบากนักเรียนต้องดูแลในเรื่องเสื้อผ้านักเรียนให้กับตนเองและน้องตามสภาพปัจจุบันมีชุดนักเรียนเพียง1ชุดใส่ทุกวันยังไงชุดเดียวใส่ทุกวันกลับบ้านมารีบถอดซักตากพรุ่งนี้เช้าแห้งไปเรียนต่ออย่างนี้ใช่ไหมเสื้อผ้าค่อนข้างเก่ารองเท้านักเรียนก็เก่าแล้วรองเท้าก็เริ่มคับแล้วด้วยรองเท้าของน้องก็เป็นรองเท้าที่เก่าแล้วก็มันคับแล้วนะครับเด็กเริ่มโตขึ้นแต่รองเท้าใช้มานานแล้วประมาณนี้มันก็เลยครับมีเพียงรองเท้าผ้าใบคนละ1คู่ใส่มาโรงเรียนทุกวันสภาพบ้านของนักเรียนค่อนข้างเก่าทรุดโทรมมากในช่วงเช้านักเรียนไม่มีข้าวกินไม่มีเงินซื้อข้าวกินทางโรงเรียนจึงอยากสนับสนุนทุนการศึกษาเสื้อผ้านักเรียนรองเท้านักเรียนชุดลำลองชุดที่นอนผ้าห่มให้กับนักเรียนและยินดีที่จะเป็นส่วนกลางในการรับการช่วยเหลือแน่นอนเมื่อขอมาอย่างนี้ครับมีตังเพจอยู่ <laughs> จัดให้ฮะจัดให้น้องเลยคนละ1ชุดถ้วนรวมเป็นเงิน 2,000 บาทนะครับมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปชำแหละกันสภาพบ้านน้องที่ไปเนี่ยคุณครูก้อยพาไปที่บ้านน้องเนี่ยทางเข้าตอนแรกดูดีทีเดียวแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วคือไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วกันนะครับแล้วก็เด็กหญิงทั้งสองคนก็อยู่กับพ่อวัย60 ปีที่ไม่มีรายได้ด้วยนะครับก็ได้นั่งคุยกันนานเลยครับไปฟังบทสนทนากันสักหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยลูก
เอาก่อน
ชื่อเด็กหญิงอะไรก็ว่าไป
เอาดิ เอาค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกเมืองศรี
ผมชื่อพิเชษฐ์เมืองศรีครับ เป็นบิดาของเด็กสองคนนี้นักเรียนนะครับ
ครับผม เป็นพ่อแท้ๆเลยเหรอครับ
พ่อแท้ครับ
พ่อแท้ๆเลยนะครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว
หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ไม่รู้ครับจำไม่ได้
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> จำไม่ได้
อายุเท่าไหร่ ไม่รู้ป.3โรงเรียน
ไล่ใหม่
ได้ใหม่ ได้ใหม่พัฒนาครับ
เต็ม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  เดี๋ยวให้ครับ ชื่อโรงเรียนเต็มเต็มค่ะ
บ้านไร่ใหม่พัฒนาค่ะ
ตำบล
จะอ
ตำบลอะไรเอ่ย
ชะอำ
ำเพชรบุรี
ตำบลอะไรเอ่ย
ไร่ใหม่พัฒนา
อำเภอ
ชะอำ
จังหวัด
เพชรบุรี
เพชรบุรี วันนี้พระอาจารย์มา มอบทุนให้กับพวกเธอ มอบทุนให้กับพวกเธอ2คน เป็นทุนรวม2คน แล้วก็ ชุดนักเรียน ใหม่ด้วย นะ พวกเธอมีหรือยังชุดนักเรียนใหม่
ไม่รู้
ยังครับ
ยังค่ะ
โอเค โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ <coughs> โอ้โหกล้องเพียบเลย
น้องคงไม่ได้บอกว่า
เซเลบชัดๆแล้วเมื่อกี้จะเอาใส่ทำไมทีนี้พระอาจารย์ก็
น้องไม่พูดทั้งเลย
มอบทุนให้เธอ 1,200 บาท ก็คือคนละ600นั่นเอง นะจ๊ะอ่ะ รับไปแบมือมาแบมือไว้ เอาใส่กระเป๋าครับ แล้วเมื่อกี้พระอาจารย์จะดึง
เดี๋ยวให้ถือก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปไง
อ๋อโอเคโอเค อย่าเพิ่ง
สัมภาษณ์คุณพ่อ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ครับผม ลุงอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
60 ปีนี้ครับ
ปีนี้60แล้วครับ
ครับผม
มีน้องทั้งสองคนในอายุเท่าไหร่
จำไม่ได้ครับ
ต้อง52แล้วล่ะโยมถ้า8ขวบใช่ไหม
ครับ ครับ
51ประมาณนี้ ประมาณนี้ตอนแรกถามคุณครูที่ส่งข้อมูลไปว่าเอ๊ะนี่พ่อแท้ๆเหรอปู่หรือเปล่า
ครับ พ่อแท้ครับ
<laughs> พ่อแท้ๆนะครับแล้วขอโทษนะถามได้เนาะแล้วแม่ล่ะ
ครับ ครับ เขาไปมีใหม่ครับ
อ๋อ
คือผมก็เข้าใจอะคือเขายังหนุ่มยังสาวอยู่นะ
อ๋อก็ อ๋อยังสาวอยู่อ๋อก็คือแบบได้ภรรยาเด็ก
มีพอเรา ธรรมดาก็ไม่เด็กหรอก30แล้วเขานี่ยังว่าแล้วเขาไอ้ผมเป็นรปภนะอยู่มั่งไม่อยู่มั่งก็
อ่า อ๋อครับผมโอเค
คือความต้องการเขามัน
โอเค
ครับ
<coughs> ทีนี้ก็พ่อเนี่ยเลี้ยงลูกสองคนยังไงบ้างอะครับ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็
ลำบากไหม
คือพูดตรงๆนะ ผมจะทานอะไรก็แล้วแต่ ลูกก็ต้องได้ทานเหมือนกันหมด
อ่า
คืออดก็อดด้วยกัน
ครับ
มีก็มีด้วยกัน พูดตรงๆขนาดแม่เขาไป ผมยังไม่ให้ไปเลย
ครับ อ่า
เพราะว่าแม่เขาไปผมไม่ว่า
อืม
แต่ว่าลูกอะ ไปแล้วมันปัญหามันไม่ดีนะ
อ่ะประมาณนี้ด้วย
ครับเลยผมต้องเนี่ยผมต้องออกจากรปภ.
อืม
ทำให้ผมต้องตกงานเลย ไปไหนไม่ได้นะ
แล้ว ทุกวันนี้ โยมทำอะไรอะครับ
เผาถ่านมั่งมีมั่งไม่มีมั่งตามภาษา
อ่า
คือเพราะ คืองานข้างนอกมันมีนะแต่ว่าผมไปไม่ได้
ครับ
ลูกมั่งวัวมั่งเล็กๆน้อยๆมันแบบนั้น
อ่าก็ ดูแลเรื่อยๆมา
ครับ
ครับผม
นั่นแหละ
อืมไปโรงเรียนเป็นไง
ครับผมวิ่งรับวิ่งส่ง
ไปรับไปส่ง
ครับผม
อ่า
แล้วแม่เขาเที่ยวกลับมา
อ่า
ผมบอกว่าถ้าไปแล้วไปเลย ไม่ต้องมาห่วง ถ้ากลับมาแล้วเดี๋ยววันหน้ามันไปอีกเพราะฉะนั้น ถ้าผมมีผมขอมีคนใหม่ไปเลย
แล้วก็ให้เขามาเยี่ยมบ้าง
ผมว่าอย่ามาดีที่สุดแต่เขาไปหาลูกที่โรงเรียน
อ
ผมบือกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าอย่ามาบ่อย
ม อืม ครับ
พยายามห่างเขาไว้ดีที่สุด
หนูสองคน มีอะไรที่อยากได้เพิ่มเติมไหม อันนี้คือซับในเป็นไซส์นะครับ
ใช่ค่ะ
ได้เยอะเลย
ได้เยอะค่ะได้
ได้เยอะเลย
คือหลวงพี่ครับมันแบบนี้ลูกผมนะ
ห้า
ครับผม
จะมีอะไรหรือไม่มีก็แล้วแต่สุดแท้พ่อหาให้เขาจะไม่บ่นอะไรเลย
เออ อ๋อ
จะมีกินหรือไม่มีกินพ่อบอกว่ามีอะไรกินแค่ไหนแค่ไหน
อดทน
เขาจะไม่พูดวันนี้มีแค่
ใช่
ยอดกฐินมั่งหยิบผักบุ้งมาผัดมั่ง
โอ้โห
มีแบบไหนก็เอาแบบนั้นเขาจะไม่บ่น
ยอด โยมหยิบยอดกฐินมาผ่านใช่ไหมนี่น้ำมันมี
ครับ และพูดตรงๆเลยนะ
<laughs> ซอสมะเขือเทศเด็กๆชอบไหม
นี่นะผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะผมก็อายเหมือนกัน
อ่า
ตอนเนี้ยผมซื้อปลายข้าวมาหุงบอกตรงๆเลยอะ
อันนี้ 15
นี่มีข้าวมาให้แล้วนะ
15 กิโลนี่ได้กี่วันอ่ะโอ้
ผมกะไม่ถูกครับเพราะผม
อ่า
คือมื้อหนึ่งผมจะหุงประมาณ2 แก้วนะครับ3 คนผม
อ๋อ ไหนเริ่มกิน
วันหนึ่งอะวันหนึ่งไม่ใช่มื้อหนึ่งนะวันหนึ่งนะครับ
เป็นเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแผงด้วยมาม่าขนมว่ากันไป
ครับ
อย่ากินทีเดียวหมดนะลูกนะค่อยๆกิน นะ
<laughs>
ค่อยๆกินอันนี้เป็นซับใน
เสื้อซับในอันนี้จะได้คนละสามตัวค่ะ
ครับ
สามตัว
ใช่ค่ะ
สามตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้410 บาทอ๋ออันนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ 410 บาทค่ะ
ครับผม 410 บาทอันนี้
แต่หลวงพี่ถึงผมจะจนนะ
นี่หนู
คัดเดี๋ยว
เดี๋ยวพอมีกฐินเดี๋ยวมีพระป่าผมไปทำบุญผมก็
อ่า
มีน้อยผมก็ทำ20 30 50 ผมก็ไปทำบุญเรื่อย
ครับผม ดีดีดีโยมมีน้อย
ถึงมีน้อยผมก็ทำ
มีนะครับว่าอันนี้คือที่พระอาจารย์มอบชุดนักเรียนให้นะ เพื่อว่าเทอมต่อไปหรือว่าเทอมมีแล้วก็อาจจะไม่ต้องซื้ออีก
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยลูก เอาไม่ใช่ <laughs> มันเป็นสิ่งที่พวกเธอต้องมี
ครับ
ต่อไปเนี่ยก็กระเป๋า นะฮะกระเป๋าตัง กระเป๋าสองใบเลยอ่ะ
ขอนักเรียน
พระอาจารย์
เรียน
ขอนักเรียน
พระอาจารย์
กระเป๋าตังค์ที่ไหนเรากระเป๋านักเรียน
กระเป๋านักเรียนนะครับ พระอาจารย์พวกเธอคนไหนอยากจะเลือกก่อน ใครอยากจะเลือกก่อน
ให้ใครเลือกก่อนพี่พิมพ์หรือพี่พรเลือกก่อน
ใครเลือกก่อน เอาใครเลือกก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกหลวงพี่เพราะสองคนนี้
เออ เออ
เขาไม่เอาเปรียบผมบอกเขาไม่ว่าทำอะไร
สนุกสนุกสนุก
ครับ
เอางั้นให้คนน้องเลือกก่อนเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง น้องเอาสีอะไร สีชมพูอยากได้สีชมพูกระเป๋าสองใบนี้เท่าไหร่ครับคุณครูครับ
ใบละ210 บาทค่ะ
210 บาทนะครับ ก็เป็น420นะครับ
อ่า
ตอนนี้
อุ้ย เฮ้ยลูก
<coughs> ทีนี้ ถุงเท้านะครับ
อ่ะถือไว้
ถุงเท้าเนี่ย160 บาท นะครับ ถามถ้าว่าทำไมจำได้ ถุงเท้านักเรียนไม่ใช่ถูกๆนะครับ รัฐบาลให้มาเอ้ามาอยู่ไหนอ๋อ ด้วยความเข้าใจผิดที่ว่า360 บาทที่รัฐบาลให้ในทุกๆเทอมใช่ไหมครับ ในทุกๆเทอมเนี่ย ซื้อ ซื้อชุดนักเรียนได้ครบทั้งชุด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ซื้อได้แค่น่าจะเสื้อสักตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะได้ประมาณเท่านั้นแหละค่ะอย่างละตัว
กระโปรงสักตัว แค่นั้นเองนอกนั้นเด็กก็ตีนเปล่าไปโรงเรียนกันครับ เท้าเปล่าอันนี้ก็
แสดง
ถุงเท้า2คู่แล้วก็ ครูหยิบกระโปรงเลยฮะ
คือรัฐบาลบางทีผมก็ไม่หวังครับเพราะผมไปทีแรกอ่ะ ตอนเนี้ยแม่ผมขายที่ให้ผม100,000ผมก็เลยมาถอยรถมันไม่พอก็ขายวัวไปถอยรถทีนี้มันหมด แต่พอรัฐบาลเขาทำบัตรคนจน เขาว่าผมมีเงินฝากทั้งหมดไปหลายปีแล้วก็ยังฝากอยู่เพราะนั้น เลยผมกลับบ้านเลย ยันเดี๋ยวนี้ ผมไม่เรียกร้องอะไรไม่ได้สักบาท
ไม่ได้ใช่ไหมคะบัตรประชารัฐไม่ได้เหรอคะ
ยังไม่ได้
ไม่ได้สักบาท
อ๋อ
เลยผมไม่เรียกร้องอะไรเลยบอก อย่าไปหวังนะบอกแม่
เสื้อ2 ตัวกับกระโปรง 2 ตัว
อันนี้ กระโปรงสอง ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เสื้อกับกระโปรง ทั้งหมด630ค่ะ
630นะครับ2ชุดนะประมาณนี้ แล้วก็ รองเท้
เป็นรองเท้า
าคู่ละ
รองเท้าคู่ละ230ค่ะ
ครับผม รองเท้าคู่ละ30นะครับพวกเธอใส่ได้เนาะ ครูวัดไซส์มาแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้วัดเลยค่ะกะเอาแต่ร้านเขาบอกว่าถ้าเขาใส่ไม่ได้ให้ไปเปลี่ยนได้
อ๋อแต่ครูก็ต้องซิ่งไปเปลี่ยนอีก
โอ้ ยว่าต้องซื้อไกลกันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
ลำพังไปเปลี่ยนก็แม้ค่ารถค่าน้ำมัน
โอเค อ้าว เท่านี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ
ดีครับ
ไหว้งามๆหน่อยไหว้งามๆสักนิดหนึ่ง
ขอบคุณค่ะสวย
สาธุ
ขอบคุณครับ
สาธุหลวงพี่หลวง ทุกๆคนแล้วครับ
ครับผมหลวงพี่นะอย่า
อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
นี่ถ้าโยมเรียกหลวงพ่อนี่ผมถือไข่กลับเลยอย่า
ผมเรียกหลวงพี่ตลอดนะครับ
ระวังแม่
โอ้ย ขอโทษครับ
โอเค ถ่ายรูปไหม หนูสองคนชื่อเล่นชื่ออะไรนะ พร พิมพร แหมรองเท้าอุ้ยมีไฟด้วย ออปชั่นพิเศษเป็นไงเล่า
ที่นอนเขามีเท่านี้นะคะ
นี่คือหนูนอนตรงนี้กับพ่อทุกวัน ทุกคืน
ที่ตอนนั้นหนูได้ที่นอนไหมลูกที่นอนอันใหม่ได้ไหม
ใช่ไหม
ได้ไหม ได้ใช่ป่ะ
แบบ
ที่นอนที่ครูให้อ่ะ
แบบนี้ไหมครูครับ แบบนี้ไหม
ก็ตามนี้แหละครับชีวิตคนเราเนาะบางครั้งมันก็ไม่ได้มีทางเลือกบางคนอาจจะมีแต่ทางเลือกแย่ๆหรือบางคนอาจไม่มีทางเลือกเลยเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนและพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะครับสำหรับการมอบทุนเดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 นี้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆคนที่ได้บริจาคตังเข้ามาในกองทุนเพจนะครับเราใช้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อช่วยเหลือน้องๆจริงๆจะมากจะน้อยไม่มีปัญหาเลยขอแค่ได้ช่วยพวกเขาจริงๆสวัสดีครับ